Suzuki Swift Power You Up เร้าใจตั้งแต่แรกเห็นแรงเต็มพลัง เติมเต็มทุกการเดินทาง สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ Dermadry เครื่องมือแพทย์ลดเหงื่อใช้ในบ้านที่มากกว่า 93% ของผู้ใช้จริงพึงพอใจสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาเหงื่อออกมากกว่าปกติ โปรโมชั่นเปิดตัวส่วนลดสูงสุดกว่า 30% ผ่อน 0% 4 เดือน สนใจติดต่อ Line @dermadryth หรือที่ dermadrythailand.com หรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ พบความแข็งแกร่งจากนักเตะที่เคยถูกยืมตัวไป Legend of the Loan แผลงฟอร์มได้แล้วที่ FIFA Online 4 คลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บางทีทุกอย่างมันก็เหมือนเป็น story นะครับ เป็นเรื่องราวชีวิตเหมือนกัน กับรูปแรกอย่างเป็นทางการของเอริกเทนฮากใจกลางโอลด์แทรฟฟอร์ด มันเต็มไปด้วยเมฆดำครึ้มที่อยู่ด้านบนครับ แสดงให้เห็นว่าในวันแรกที่เขาเข้ามาทำงาน สโมสรแห่งนี้กำลังเจอกับอุปสรรคและสิ่งที่ต้องแก้มากมายครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เอริกยืนตระหง่านอยู่กลางสนาม ให้สัญญาแฟนบอลอย่างมุ่งมั่นว่า เขาจะพาทีมคว้าชัยชนะ เราจะไปสนามรบและต่อสู้กับคู่แข่ง และเราจะเอาชนะไปด้วยกัน แต่การคว้าชัยชนะของเอริกเขาทำคนเดียวไม่ได้ครับ ตลอดการให้สัมภาษณ์กับสโมสร และการแถลงข่าวครั้งแรกต่อหน้าสื่อมวลชน เอริกเลือกที่จะพูดถึงและก็ให้เครดิตผู้ร่วมงานตลอด ซึ่งผู้ร่วมงานทั้งกลุ่มนักเตะและกลุ่มทีมโค้ชคือกลุ่มคนที่เขาต้องการสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น เพราะในองค์กรใดๆก็ตามครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือทีมเวิร์กและเมื่อมีทีมเวิร์กแล้ว สิ่งที่เอริกได้ปูพื้นไว้ก่อนแล้ว และทำมาตั้งแต่ก่อนเดินทางมาที่อังกฤษด้วยซ้ำนั่นคือการวางกลยุทธ์ครับ ว่าเมื่อเขามาทำงานแล้วเนี่ยเขาจะมีแผนการอย่างไร ในการเข้าไปต่อสู้ในสังเวียนแรก นั่นคือสังเวียนของตลาดซื้อขายครับ แม้ว่าเทนฮากจะใช้ชีวิตอยู่ในการทำงานที่เนเธอร์แลนด์มาโดยตลอดนะครับ นอกจากช่วงที่ไปทำงานที่เยอรมันกับบาเยิร์นมิวนิกในช่วงสั้นๆ แต่เขาก็พยายามเตรียมตัวอย่างดีที่สุดในการมาทำงานที่อังกฤษครับ อย่างน้อยเขารู้ดีว่าสื่ออังกฤษจ้องจะหาข่าวจากเขายังไง แม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้พูดอังกฤษคล่องเป็นต่อยหอยมีศัพท์แสงมากมาย แต่การสื่อสารของเขาทุกคำน้ำเสียงหนักแน่น ชัดถ้อยชัดคำและตอบเท่าที่จำเป็นครับ อาจจะมีบางประเด็นซึ่งแน่นอนว่าตอบได้ยาก เช่นเอริกโดนถามว่า ถ้าอยู่ในยุคของเป๊ปกวาร์ดิโอลาและเยอร์เกนคล็อปคงไม่มีใครได้แชมป์ลีก ประเด็นนี้ครับไม่ว่าเทนฮากจะตอบอะไร นักข่าวก็เอาไปเขียนดึงดราม่าได้แน่ๆ สุดท้ายเอริกก็เลือกที่จะตอบว่าทุกทีมมียุคสมัยของตัวเอง และยุคสมัยไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามก็ย่อมต้องมีวันสิ้นสุดครับ และไม่แน่ว่ายุคสมัยของเป๊ปและคล็อปอาจจะสิ้นสุดก่อนที่ทั้งคู่จะเลิกทำงานที่อังกฤษก็ได้ เอริกไม่ได้พูดแม้แต่คำเดียวนะครับว่าเขาและยูไนเต็ดจะเป็นผู้ที่ทำลายยุคสมัยนั้น เขาแค่พยายามจะสื่อสารว่าไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้าครับ และทุกทีมก็พร้อมจะทำงานหนักเพื่อยกระดับทีมมาต่อกรกับลิเวอร์พูลและก็แมนซิตี้ที่ครองอำนาจอยู่ในวงการฟุตบอลอังกฤษในเวลานี้ครับ ฉะนั้นหมายความว่ายูไนเต็ดเองก็จำเป็นจะต้องยกระดับตัวเอง และสู้มากกว่าคนอื่นหลายเท่าตัว เอริกตั้งมาตรฐานของตัวเองไว้สูงมาก เช่นเดียวกับนักเตะนะครับ ไม่มีคำว่าดีในพจนานุกรมของเอริกเทนฮากมีแต่คำว่าดีกว่าเท่านั้น นั่นหมายความว่าทุกวันที่คุณเดินทางไปทำงาน คุณต้องพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเมื่อวานเสมอครับ เอริกไม่เลือกที่จะทำลายความสัมพันธ์กับนักเตะในทีมตั้งแต่วันที่พวกเขายังไม่เจอกันอย่างเป็นทางการนะครับ เขาให้เกียรติคริสเตียโนโรนัลโดในฐานะเครื่องจักรจอมถล่มประตู ให้เกียรติแม้กระทั่งกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งฤดูกาลที่จบไปโดนกระแสวิจารณ์อย่างหนักครับ แต่ว่าแฮร์รี่ก็ยังถือปลอกแขนในทีมอยู่ ฉะนั้นก็หมายถึงศูนย์กลางของอำนาจในห้องแต่งตัวตามหลักแล้วก็ยังอยู่ที่แฮร์รี่ เอริกรู้เรื่องนี้นะครับ เขาไม่ต้องการโยกเรือให้สั่น สิ่งที่เขาทำก่อนที่จะซ่อมเรือลำนี้ใหม่ คือการลงไปนั่งในเรือให้เบาที่สุดเพื่อทดสอบความแข็งแกร่งของเรือลำนี้ซะก่อนครับ กับการปกครองทีม กับการทำงานที่แมนเชสเตอร์ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่มีประสบการณ์ ฉะนั้นเอริกฉลาดมากพอครับในการรับข้อมูลมาจากผู้ที่เคยอยู่มาก่อน เขายอมรับนะครับว่าเขาได้พูดคุยกับหลุยส์ฟานกาล เอ็ดวินฟานเดอร์ซา และอดีตนักเตะดัชในทีม แต่สิ่งหนึ่งที่เอริกพูดชัดเจนคือที่สุดแล้วไม่ใช่ว่าเขาไม่เปิดใจฟังใครนะครับ เขาฟังทุกคน เขาเก็บข้อมูลครับ แต่สุดท้ายเขาจะมีจุดยืนของตัวเองเสมอ ในการตัดสินใจทุกอย่างด้วยเหตุผล ด้วยความโปร่งใส และด้วยหลักการที่ชัดเจนครับ ซึ่งก็หมายความว่าเอริกนั้นสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคน แต่ไม่มีใครที่จะได้สิทธิพิเศษ ทุกคนต้องยืนหยัดที่คำเดียวกัน นั่นคือคำว่าความถูกต้องครับ เอริกเจอคำถามที่หนักข้อที่สุดในช่วงท้ายนะครับ ผู้สื่อข่าวถามว่าที่หลุยส์ฟานกาลแนะนำว่าเขาควรย้ายไปคุมสโมสรที่โครงสร้างฟุตบอลแข็งแกร่ง ไม่ใช่สโมสรการค้า คุณเชื่อหลุยส์ฟานกาลหรือเปล่า เอริกตอบชัดเจนครับ เขาบอกว่าเขาแจ้งผู้บริหารสโมสรไปแล้วว่ากับการทำงานที่สโมสรแห่งนี้ ฟุตบอลต้องสำคัญที่สุด แต่ก็ไม่ลืมที่จะเข้าใจถึงสมดุลของการทำงานในองค์กรว่าทุกบริษัทก็ย่อมต้องการการตลาดและการค้า เพื่อสร้างกำไรให้กับทีม พอพูดถึงกำไรและการค้าแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ ไม่ได้มีแต่เทนฮากเท่านั้นนะครับที่ต้องให้สัมภาษณ์ อัฟรามเกลเซอร์ก็เช่นกันครับ และเกลเซอร์ก็ให้สัมภาษณ์กับสกายไปว่าอยากใช้เงินเหรอ ทีมมีเงินสำหรับการใช้จ่ายผู้เล่นเสมอแหละ ฉะนั้นการเปิดปากครั้งนี้ของอัฟรามเกลเซอร์ก็เป็นการผูกมัดตัวเขาเองว่าเขาจะต้องอนุมัติเงินเสริมทีมที่มากเพียงพอเพื่อให้โค้ชคนใหม่ได้ใช้งานอย่างเต็มที่ครับเทนฮากตอบสื่อไปหลายครั้งนะครับว่าที่ผ่านมาเขาเก็บข้อมูลอย่างละเอียดมาเยอะแล้ว ก่อนจะเข้ามาทำงานที่นี่ครับ และเขาก็ได้วางกลยุทธ์กับทีมโค้ชและทีมงานหลังบ้านอาทิจอห์นเมอร์เทอร์ผอ.กีฬาที่จะเข้ามาทำงานร่วมกันครับ ซึ่งกลยุทธ์ที่ว่าแม้ว่าเอริกจะไม่ได้พูดชัดเจนนะครับ แต่หนึ่งในนั้นน่าจะเป็นกลยุทธ์ในด้านการซื้อนักเตะเข้ามาเสริมทีมนะครับเรื่องนี้ริโอ เฟอร์ดินานด์ให้ความเห็นว่าในเมื่อนี่จะเป็นการสร้างทีมระยะยาวแล้ว ผู้เล่นคนใหม่ของเทนฮากอาจจะเริ่มที่ใครสักคนที่พร้อมจะพัฒนากับทีมในระยะยาวอยู่กับทีมให้ได้สัก 10 ปี และสร้างอาชีพค้าแข้งที่มั่นคงครับ ริโอถูกถามเกี่ยวกับยูเลียนทิมเบอร์นะครับที่มีข่าวกับยูไนเต็ดในเวลานี้ มีการพูดถึงความสูงของยูเลียนที่ 179 เซนติเมตรว่าจะเป็นข้อเสียหรือเปล่า แต่ริโอบอกว่าสไตล์การเล่นของเทนฮากคือการบี้คู่ต่อสู้ลงไปรับในแดนตัวเองครับยูไนเต็ดจะรับในแดนคู่ต่อสู้ไม่ได้ลงไปรอเคลียร์ลูกครอสในแดนตัวเอง ฉะนั้นถ้าระบบติดตั้งเรียบร้อยทิมเบอร์อาจจะไม่จำเป็นต้องไปนั่งเคลียร์ลูกโหม่งตลอดทั้งเกมขนาดนั้น เพราะยูไนเต็ดจะต่อบอลเคาะบอลแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยเซตเกมขึ้นมาจากแดนตัวเองไม่ได้ครับ อันนี้ย้ำว่าถ้าเทนฮากติดตั้งระบบสำเร็จนะครับ ส่วนเรื่องความสูงเนี่ยก็ไม่จำเป็นว่ากองหลังที่ตัวไม่ใหญ่ จะเล่นลูกกลางอากาศไม่ดีนะครับปาทริสเอฟราเองก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างนั้นนะครับที่เป็นหนึ่งในนักเตะที่เล่นลูกหัวได้ดีที่สุด ฉะนั้นบางทีครับสรีระที่เหมือนจะเสียเปรียบ อาจจะกลายเป็นจุดแข็งที่สุดของนักเตะคนหนึ่งก็ได้ เรื่องเดียวครับที่ทิมเบอร์อาจจะต้องปรับในการเล่นที่อังกฤษในมุมของริโอก็น่าจะอยู่ที่การเข้าปะทะเท่านั้นเองแหละครับ นักวิเคราะห์จากโลกออนไลน์มองว่าทิมเบอร์มีโอกาสที่จะเป็นดีลแรกของยูไนเต็ดเพราะดึงตัวมันไม่ยากครับ แค่จ่ายค่าตัวตามที่อาแจ็กซ์ต้องการก็เท่านั้นเอง และเพราะอาแจ็กซ์มีฟานเดอร์ซาร์ที่พร้อมจะทำธุรกิจกับยูไนเต็ดเสมอ เขาจะไม่เคี่ยวกับอีกสโมสรหนึ่งที่เขารัก และทิมเบอร์อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของนักเตะยูไนเต็ดในยุคเทนฮากเขาอาจจะไม่ได้เก่งที่สุด อาจจะมีประสบการณ์ไม่มากนัก แต่เขาพร้อมที่จะมาทำงานหนักเพื่อต่อสู้ และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับ ตลาดซื้อขายรอบนี้ครับยูไนเต็ดอาจจะไม่ได้พาซูเปอร์สตาร์มาชูเสื้อมากมาย แต่แฟนๆ น่าจะรอเห็นนักฟุตบอลที่พร้อมมาสู้ และมีแววตาที่มุ่งมั่น พร้อมเผชิญกับทุกอุปสรรคที่เข้ามา เหมือนกับแววตาของเอริกเทนฮากในวันแรกที่เขาเข้ามาทำงานกับสโมสรที่เขาสารภาพว่าเขารักตั้งแต่วัยเด็ก นั่นคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของพวกเราครับ สามัคคีคือพลังสู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดงเพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life Dermadry และ FIFA Online 4